ท่าแดนวันนี้เราจะมา เปิดเจ้าไดโนเสาร์เอ้ยไม่ใช่ เปิดเจ้า lion นะครับ เป็นเจ้าสิงโตนั่นเองเป็นสิงโตจากทวีปแอฟริกานะครับ เป็น ทำการใส่หางให้เขาครับ ฟูบเข้าไป
Lion.
จะเดินช้าๆหน่อยครับเจ้าสิงโตตัวนี้ มีไฟด้วยนะครับ ต่อไปนี่ cow วัว
Cow.
มีเพลงด้วย นี่ดูเจ้าตัวนี้หน่อยดีกว่า อินโดมินัสเร็กกับเจ้าก็อดซิลล่า Zebra
Zebra.
ม้าลาย มันเดินเบี้ยวๆอย่างนั้นนะอ๋อ ขามันเป๋นะครับ ดูดิ นะ ส่วนตัวนี้ก็ horse ม้า
Horse.
อุ้ย มันไปเขี่ยเจ้า buffalo ร่วงเลย นี่นะครับเจ้า buffalo
Buffalo.
วิ่งแข่งกันเซ่เอา มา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 วิ่งแข่งกันใครเร็วกว่ากัน ไปโอ้ควายวิ่งเร็วกว่านะ นี่อะไรเต่าทอง Ladybug และตัวสุดท้ายสีส้มมาเลยนะครับ เรียกว่าเจ้า Tiger
Tiger.
เจ้าเสือนั่นเอง มีเพลงด้วย โอเคครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye ฝากเพื่อนกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ บ๊ายบาย